ยิ่งเราโตเรายิ่งได้ทำมากกว่าร้องเพลงอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการร้องเพลงมันก็คือชีวิตจิตใจของเรายิ่งเพลงลูกทุ่งอ่ะมันคือเพลงที่สร้างเราจริงๆทำให้เรามีทำให้ครอบครัวเราสบายขึ้นด้วยเป็นการหาเงินด้วยอะไรเงี้ยต่อให้วันนี้เรามีทำทำอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายการร้องเพลงก็เป็นสิ่งที่เรารักที่สุดอยู่ดี
อืม
วันนี้นะคะเราได้พบกับปิ่นพรชนก หรือว่าปิ่นเดอะสตาร์และยังเป็นเจ้าของแชมป์ศึกวันดวลเพลงถึง สิบ สมัย ที่ล่าสุดได้เดินทางมาอัปเดตชีวิตในปัจจุบัน และเส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นปิ่นเดอะสตาร์ในวันนี้ และยังแอบกระซิบอีกว่าขึ้นแท่นนางเอกละครเรื่องแรกในชีวิต บทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะก็ happy ค่ะเป็นเรารู้สึกว่ามันเป็นปีที่เรามีความสุขมากทั้งงานทั้งเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก happy มากๆว้ายแรงมากจริงๆแล้วอ่ะหนูหนูเหมือนเหมือนกับพี่บอลลี่เลยพอเวลามันผ่านไปอ่ะเราเหมือนกับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอ่ะเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเราชอบความสนุกการแต่งตัวหรืออย่างเพลงอย่างเงี้ยเราก็ชอบเพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเหมือนมันปัจจุบันมากขึ้นเราก็เป็นตัวเองได้มากขึ้นด้วยสนุกค่ะเพราะว่ายิ่งยิ่งเราโตเรายิ่งได้ทำมากกว่าร้องเพลงอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการร้องเพลงมันก็คือชีวิตจิตใจของเรายิ่งเพลงลูกทุ่งอ่ะมันคือเพลงที่สร้างเราจริงๆทำให้เรามีทำให้ครอบครัวเราสบายขึ้นด้วยเป็นการหาเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเป็นอาชีพให้เราตอนโตได้อีกอะไรเงี้ยการร้องเพลงก็คือถ้าถามว่าขาดไปได้ไหมไม่ได้เลยต่อให้วันนี้เรามีทำทำอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายการร้องเพลงก็เป็นสิ่งที่เรารักที่สุดอยู่ดีเป็นการตัดสินใจอย่างหนักหน่วงที่จะไปเพราะว่าคุยกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ถามพี่สาวด้วยเลยเขาไม่อยากให้เราไปเลยเพราะว่าเขารู้สึกคือเราอยู่ในวงการประกวดอะมัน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 ก็แค่วงการประกวดลูกทุ่งมันก็แคบๆอะค่ะพี่แล้วพอเราไปรายการใหญ่เดอะสตาร์อย่างเงี้ยเราต้องเจอกับนักร้องคนเก่งสากลคนเก่งป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
ใช่ อืม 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 เขากลัวลูกเขาเครียดหรือเปล่าอืม
ถูกเขากลัวว่า หนูจะสู้ไม่ได้แล้วหนูจะแบบคือคุณพ่อเขาเป็นคนที่เป็นห่วงความรู้สึกลูกมากเขาจะแบบกลัวลูกเสียใจแต่คุณแม่เขาจะแมนๆกว่าคุณพ่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นอะจำได้เลยไปกับคุณพ่อสองคนแล้วก็นั่งรอต่อแถวแบบ
จริง
ห้าพัน คนอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็แบบกลับบ้านไหมลูกแบบสงสารหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าต้องไปสู้กับอีก
เออ
ห้าพัน คนซึ่งเราไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอุ้ยตกใจมากงงมากที่เข้าแปดคนคือคือเราไม่คิดตั้งแต่วันที่เราออดิชั่นแล้วอะค่ะว่าเราจะเข้ามาถึงลึกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่คือหนูรู้สึก
เออ
happy แล้วถ้าจะตกคนที่แปดใน week หน้าก็คือจบไม่มีปัญหาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยากมากๆแล้วที่เราเข้ามาตรงนี้ได้อะค่ะแล้วตลอดระยะเวลาสามเดือนที่อยู่ที่อยู่ในรายการอะคือเราจะไม่ได้เสพอะไรที่เกี่ยวกับข้างนอกเลยค่ะโทรศัพท์ก็คือไม่ได้แตะ
อืม
หนังสือพิมพ์ทีวีคือห้ามดูอะไรที่เป็นโซเชียลคืองดมันจะกระทบจิตใจเราได้แล้วผู้ใหญ่เขาไม่อยากให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือซ้อมตื่นเช้ามาตีห้าทุกวันต้องวิ่งและวิ่งเสร็จไปซ้อมเต้น week ไหนที่เต้นหนักๆนี่คือซ้อมเต้นแบบสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหนื่อยมากจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากถ้าเราไม่เข้าไปแข่งเราไม่มีทางได้ทำอะไรแบบนี้เลยอะซึ่งเราตัดสินใจถูกมากแต่แต่ว่าแบบหนูก็ยังรู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ยังจำเราในฐานะปิ่นเดอะสตาร์ได้ทุกวันนี้ผ่านมาเจ็ดปีอะก็ทุกคนก็ยังเรียกเราว่าปิ่นเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้ทำเลยแล้วเราก็ ถ้าเราไม่ตัดสินใจมาที่เนี่ยเราก็ไม่มีวันได้ทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้เราก็แทบจะร้องเพลงป๊อปในแบบหลายๆงานของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อะไรมากมายหลายอย่างมากจนถึงทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเรามาถึงทุกวันนี้ได้เพราะรายการ The Star จริงๆค่ะ ที่สุดค่ะเพราะรายการนี้เลยจริงๆเร็วๆนี้เลยนะคะหลักๆน่าจะเป็นภาพยนตร์เพราะว่าเราได้มีการถ่ายทำไปประมาณแบบครึ่งนึงแล้วแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มอีกสักวันอีกครึ่งนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้ดูแล้วประมาณปลายปีถึงต้นปีนะคะปิ่นคิดว่านะคะไม่เกินก็ฝากด้วยเป็น เรื่องกระซิบรักค่ะบอกได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดน่านเลยก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่น่านเลยในการถ่ายทำศึกษาวิธีการใช้ชีวิตของคนน่านเขาอยู่กันยังไง เขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปคลุกคลีกับคนที่นั่นเลยค่ะ เป็น
เป็นนางเอกสิคะ
เนี่ยพี่เห็นไหมทุกคนถึงไม่อยากคุยกับหนูเพราะว่ากลัวยายคนนี้ไม่มีใครเข้าหาหนูเพราะกลัวยายคนนี้ก็คือเป็นเป็นนางเอกค่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า feel แบบสาวสาวนอกสาวใจมาช่วยคุณพ่อพัฒนาหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ประมาณนั้นท้าทายท้าทายยากค่ะเพราะว่าคุณอาไพโรจน์อ่ะเป็นคนที่เข้มงวดมากแม้กระทั่งคำพูดคำเดียวที่แบบไม่สื่อสารอารมณ์หรือเขาเขาจะรู้เลยว่าเราอ่ะปลอมนะไอไอคำเนี้ยคือมันรู้เลยว่าไม่ได้พูดมาจากความรู้สึกอะไรเงี้ยคือเขาจะรู้หมดเลยแล้วแบบเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะถ้าปัจจุบันนะคะก็รายการทีวีเลยค่ะเกือบทุกช่องนะคะจะเจอจะเจอนะคะเป็นรายการเกมโชว์ด้วยรายการร้องเพลงด้วยนะคะแล้วก็รายการชุมทางดาวทองอันนี้เป็นรายการหลักเลยที่น้องปิ่นประจำอยู่กับพี่บอลลี่ด้วยแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็สามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะคะได้ที่ ไอ จี นะคะน้องปิ่นเลยพิมพ์ว่าจริงๆพิมพ์ใน Google ก็ได้ปิ่นพรชนก ไอ จี ก็ขึ้นเลยค่ะ